สวัสดีครับ ตอนนี้เวลา สิบห้านาฬิกานะครับ บ่ายสาม นะครับ วันวันจันทร์ที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ทางสวนได้ทำคลิปต่อเนื่องนะครับ จะพามาชมไผ่ข้าวหลามกาบแดงนะครับ นะครับ ฟอร์มรากสวยๆเลยนะครับ เริ่มมี หน่อแทงขึ้นมาใหม่นะครับ หลายต้นเลยนะครับ นี่ครับหน่อใหม่ ก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับ ฟอร์มฟอร์มรากสมบูรณ์นะครับ ฟอร์มต้นสวยๆแข็งแรงเลยนะฮะ ชุดนี้จะพร้อมปลูกนะครับ เราจะจัดส่งให้กับคุณพี่นะครับที่บ้านหนองทุ่ม นะครับ ตำบลศรีชมพู อำเภอพรเจริญ จังหวัดบึงกาฬนะครับ นะครับ ถึงมือพี่ๆนะครับ แนะนำให้พักต้นพันธุ์ไว้ประมาณ สามถึงสี่ วันนะครับ เนื่องจากนะครับ อตอนที่ เรา ขุดนะครับ เตรียมเตรียมจัดส่งนะครับ ก็รากเขาทะลุถุงนะครับ คือเขาลงดินนะครับ ก็จะทำให้รากเขาเนี่ยกระเทือนนะครับ ก็ อาจจะทำให้กาบใบนะครับอ่าใบนะครับ แห้งได้นะครับ ก็ จุดนี้นะครับไม่ต้องกังวลนะครับ ก็แนะนำให้พักไว้อย่างที่กล่าวไปนะครับ ที่บอกไป นะครับ ว่าให้พักประมาณสัก สามสี่ วันนะครับ เอาไว้ที่ร่มแล้วก็รดน้ำนะครับ พอเขาฟื้นตัวดีแล้วนะครับ ก็สามารถลงปลูกได้เลยนะครับ นะครับ ความสูงจะอยู่ที่อ่าแปดสิบถึงหนึ่งเมตรนะครับสำหรับชุดนี้นะครับ ก็เป็นหนึ่งสายพันธุ์ที่ ใช้ลำนะครับ เป็นไผ่ใช้ลำนะครับ แล้วก็นิยมไปเผาข้าวหลามนะครับ เขาให้เนื้อเยื่อ เยอะนะครับ นุ่มนะครับ เหนียวด้วย นุ่มด้วยนะครับ สำหรับพี่ๆเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ ต้นพันธุ์ไผ่ข้าวหลามกาบแดงนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ทางเพจสวนธนภัทรสกลนคร หรือจะโทรศัพท์มาหมายเลข ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า เป็นเบอร์โทรศัพท์ของทางสวนนะครับ สามารถได้ไลน์ตามเบอร์โทรศัพท์มาได้เลย ทางสวนเราก็ยังมีต้นพันธุ์นะครับ ฟอร์มรากแข็งแรงสมบูรณ์ ฟอร์มสวยๆนะครับ ต้นสวยๆพร้อมปลูกนะครับ พอที่จะแบ่งให้กับพี่ๆอยู่ ครับอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ที่จะติดตามทางสวนนะครับ ติดตามได้ทางช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden นะครับ ทางสวนก็มีข้อมูลข่าวสารอัปเดตความเคลื่อนไหวอยู่ตลอด พี่ๆเพื่อนๆสามารถเข้าไปกดติดตามกดแชร์แล้วกดถูกใจด้วยนะครับ